ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะเอกนะ มีสมบัติจากโลกอนาคตนะ เริ่มต้นที่ 5 คูปองนะ Atum's Remnant นะ Atum's Remnant นะ ก็เป็น skin ของเจ้าตัว Volkath นั่นเองนะ ไปสุ่มกันไป มีชิ้นส่วน skin ด้วยนะ ของเจ้า Atum's Remnant นะ นี่ยินยอมไปเลยฟอลปิโลไหมเลือกฟอลปิโลนะ นี่ถ้าผมจะไม่ผิดนะ นี่คืออัดเสียงแยกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาสุ่มกัน พลิกโทรศัพท์นะพอฟังอีกฝั่งนึงไป เราจะมีดวงกับเขาบ้างไหม แบบได้เซฟิตเลยอ่ะ นี่ชิ้นส่วนไปก่อน เกลือเกลือไปก่อนนะ ชิ้นส่วนก็โอเคอยู่ครับ ก็สุ่มต่อไป ชีวิตยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมก็ยังสุ่มต่อไปนะ ช่องเราถือกติพจน์ว่าเกลือ <laughs> นะ แต่เราจะไม่เอาเซลฟิตนะ เราจะเอาแค่ Atum's Remnant ของเจ้าตัว Volkath นะ เป็น main มันอยู่แล้วนะครับ จริงๆผมก็ main 20 ตัวมั้งที่เล่นแบบคล่องๆแบบ 100% นะ ออกไหม ไม่ออก ฟอลปิโลก็ไม่ออกนะ ก็สุ่มไปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการสุ่มเจ้าตัว Atum's Remnant Volkath นะ ก็ไม่ได้มีอะไรยากมาย ก็คือการันตี 399 นะ นี่ skin เวอร์วังอลังการชิคกดูดมาก แต่คูปองก็เติมเผื่อไว้แล้ว เพราะว่า skin มีน่าจะมานะ ไม่รู้มาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ ถ้าเป็นไปได้มาวันอาทิตย์จะได้ทำคลิปเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสุ่ม มันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะแยะนะ แต่มีชิ้นส่วน skin ด้วยนะ นี่ชิ้นส่วน skin เปิดมาเป็น
Light is fleeting. Darkness is forever.
พออยู่ในเกมแล้วรู้สึกเหมือนคนจีนนะ จริงๆนะ แต่สวยแต่สวยแต่สวย ถึงแม้เราจะแซะ skin นี้ก็ตามนะ ก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่ ก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่าไอโกดุส
Is fleeting. Darkness is forever.
ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะ สำหรับ skin นี้ก็จับจ่ายใช้สอยได้ สำหรับ main Volkath ก็ควรจะมีครับ เพราะว่ามันสวยมาก และนานๆที skin Volkath จะมานะ ก็จับจ่ายใช้สอยกันได้นะ เป็น limited ระดับสีส้มนะครับ นี่ตีเช็คนะ ตานี้เราเจอ mage 5ครับ นี่คือเกมสันทนาการล้วนๆไม่มีวัวผสม อะไรนาตาโยนาตาโยใจเย็น นาตาย่าก็ sup นะครับ ไอเซนก้าน่าจะเล่น carry ป่ะผมไม่แน่ใจ นี่นะ จังหวะนี้ก็เดินโซนไปเดินเช็คไป ว่าเขาจะเอายังไงนะ คือเมื่อกี้เขาตีปกติก็คือ Holy Thunder มันเด้งนะ ก็เลยแอบอาจจะแรงนิดนึง แต่ skill ไม่โดนนะเขา skill ไม่โดน คือถ้าเขา skill โดนก็คือจะแรงกว่านี้นิดนึงนิดเดียวนะ จังหวะนี้ยังไงครับ เช็คพุ่มไหมตีไปก่อน ตีโดนนะ แต่ว่าตีไม่โดนเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับ นี่ Dimensional Cube ไปก่อน โดนด้วยนะเมื่อกี้ ตายนะครับ ก็ มีผู้เล่นคนหนึ่งเขาขอเล่นด้วยก็คือพงศิษฐ์นะ นี่พงศิษฐ์ก็คือลูกน้องประจำช่องนี้นะครับ คนใหม่นะ <laughs> เด็กไกลๆหยอกหยอกหยอกรักออกหยอกเล่นเนี่ย เขาเป็นเพื่อนสนิทนะครับสำหรับเด็กสาขาบัญชีนะ ก็จังหวะนี้ก็คือออฟเขาลงมาเช็คครับ เผื่อเขาแบบ เขาคงคิดว่าล่างมันไม่ไหวไง แล้วจังหวะนี้ยังไง เราจะไม่โซนไปเลน carry นะครับ เพราะเลน carry สามารถกดเลนได้นะ เราก็เลยไม่โดนโซนเดินโซนนะ เราจะเล่นแต่กับ offlane นะครับ เพราะ offlane คือยีน่าระยะการ skill มันไม่ได้ไกลแบบครึ่ง map อย่างเงี้ย คือของเรามันยังแบบ เบรกให้ยีน่าทำการลำ คือยีน่าเนี่ยข้อดีของมันคือ passive ไอ้ที่ว่ามันตีติด stack 4ครั้งอะแล้วมันจะใบนั่นแหละ ถ้าเรายื้อเวลาให้เขาเล่นได้ก็จะมานั้นครับ ก็ขอโทษด้วยนะสำหรับคลิปลิงนะ อันนั้นหัวร้อนจริงนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว skin แบบ 100%จ๋าๆเลย skin นี้ไม่มีหัวร้อนครับ เพราะ skin นี้ได้ kill แค่นั้นแหละ <laughs> ปกติมันต้องหัวร้อนใช่ไหมเพราะว่าไปเล่น jungle ไปเล่นอะไร ลิงผมไม่ชอบลิง jungle ว่ะผมไม่ใช่แนว ผมชอบลิง off มากกว่า แม่งคือแนวผมเลยจริงๆ จังหวะนี้ก็ตี Holy Dragon นะ ขั้นแรกนะครับ ก็ยังไม่ได้มี fight อะไรมากมายนะ ทูเลนก็ดันบนอยู่นะ จังหวะนี้เราก็ พงศิษฐ์ใช้ Dimensional Portal วืด นะ ไป Shake hand watch your hand ซ้ำ watch your hand ซ้ำขอตีหน่อยงื้อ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 สักทีไหมซาโต้ ซาโต้ซาโต้ยังไง เอาไหมอ่ะ ยังไง double kill ไปก่อนจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่สวยงามนะสำหรับ เจ้าตัวของม้าเราเซ็กเทาเรานะ แหม มันได้อารมณ์จริงๆ คุณรู้ป่ะ take นี้ take ที่เลย take 3เหมือนเคยสอง take ที่แล้วคือ take แรกนี่คือแบบโยนระยำ ผมนี่แบบร้องไห้อะผมแบบ ตอนนี้เราก็เป็น sup นะ แล้วก็พยายามทำให้เพื่อนนะครับ นี่นะนาตายานาตายาเขาห้าวนะครับ อะไรอะไร laser beam อะไรอะไรหนุ่ม เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม shake hand ว่าชันซ้ำ เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆนะจะมีคนอยู่ในป้อมนะ Dimensional Portal โดนด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยพงศิษฐ์รับให้ผมเหมาะสมกับท่าน เอาละ เอาละเปิดไปก่อนนะ นี่เราก็แอบ trade ให้เพื่อนนะ เพื่อนจะได้เล่นเรา trade ได้แค่นี้นะ จังหวะนี้พงศิษฐ์บอกว่า เฮ้ยคุณทำไมไม่วิ่งเข้าไปอะเลือดมันเหลือแค่นั้น ผมก็บอกพงศิษฐ์อย่าเข้าไปเดี๋ยวตาย แล้วพงศิษฐ์มันก็ฆ่าได้ทุกคนดูนะ มันฆ่า <laughs> ตายเพราะ skill 2อะแหละนะ Dimensional Cube มันแรง late game นี่แบบ เดี๋ยว patch หน้าที่ว่าเขาจะ buff ด้วยเดี๋ยวมันจะยกเหมือนคิกซี่เลยคือสารยำอะ skill คือแบบ โดนยกหมู่อะคุณ แล้ว skill มันกว้างกว่าคิกซี่อะคุณคิดภาพนะ เหนื่อยจริง แต่ก็ถูกแอบ nerf เรื่อง passive ที่เอาออกไปนะ เสียดายเรื่องเด้งเลือด signature มันคือการเก็บ stack อะ ซาตานเห็นเหรอ มันน่าจะเห็นนะ โดน โอ้โห แขนสั้น ผู้พัฒนา nerf หน่อย buff หน่อยได้ไหมครับ อยากได้แขนยาวๆอะ นี่นะจังหวะนี้ซาต้าเขาไม่กล้าออกมาเขากลัวโดนนะครับ เพราะถ้าเขาออกมาเขาก็โดนครับ มาดิ มาจับนะ จับ บินมาไปก่อน ยังไง จังหวะนี้แทงให้อยู่ เราอยู่บนหลังม้าเราจะอึดด้วยนะครับ แล้วก็มีพลังแฝงป้อมด้วยนะ 15% นะครับ อึดมาก ถ้าจะอึดมากกว่านี้ก็ต้องมี มาเร็วยีน่ามาเร็วยัดป้อมนะ นี่นะ roam ที่ดีนะครับ roam ที่ดีคือจะตายให้ได้ นี่คือใส่ชิ้นส่วน skin ก็จะประมาณนี้นะ ต่อให้ใส่หรือไม่ใส่ก็จะสีประมาณนี้เลยครับ ก็จะไม่เปลี่ยน มันจะไม่แตกต่างครับ ท่า warp ก็ใช้ท่า warp เก่าของ Warrior Pass นะ ก็ Warrior Pass ปัจจุบันนั่นแหละ เรียกว่าเก่าไหมไม่รู้ดิ แต่เวล 90 แล้ว ก็ฟาร์มไหมครับ เราเป็น support ก็ต้องการเงินบ้างนะ นี่ตรงกลางเกิดอะไรขึ้นนะกำลังไปแจม มี Dimensional Portal ไหมเอ่ยสไลด์ไปแล้ว เฮ้ยนาตาโย นาตาย่าเขาซับเขาห้าวมากนะ โดนใบเจิม ขำจัด ใบก็จะเป็น skin ใหม่ด้วยนะครับ อันนี้คือผู้ชมทางบ้านนะ ส่วนใหญ่เราเล่นกับคนอื่นก็จะเรียกแต่ผู้ชมทางบ้านนะครับ สุดล่าฟ้าเขียว มังกรเพลิง ยังไง ยังไง เจ้า Ghost Walk ตายไปICQ ไปแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตบอกเลย มาเร็ว มาเร็ว ตีบ้านเร็ว ตีบ้านเร็ว ป้อมศัตรูถูกทำลายแล้วนะก็จังหวะนี้ก็เดินโซนไปยาวๆนะ เช็คพุ่มครับ เผื่อมีคนดักนะ ส่วนเลนบนเราเมื่อไหร่ก็ได้นะ ฮะยังไม่ได้เลย เกมกาก เกมกาก เกมกากนะ เติมเป็นหมื่นเป็นแสนนะ อย่างนี้ก็ไม่เอา ก็ฟาร์มไปครับนี่55ไม่เร็วนะ ก็หยอกเขานะ ผมอยู่กับเขาตั้งแต่ต้นเกมเลย นะจะแต่ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ผมไม่แน่ใจนะอันนี้คืออัดเสียงทับไปนะครับเพราะว่าเล่นที่มอมันดังมากเลยเจี๊ยวจ้าวมากเลยแบบเหมือนเปิดคอนเสิร์ตเลย นี่นะคุณดูคนหิวนะคุณดูคนหิว คนหิวมาแล้วนี่ก็คือตายแบบอนาถานะครับเขาก็ตายเราก็ตาย ไม่ได้ตายด้วยลูกแก้วด้วย ตายด้วยลูกแก้วลิเลียก็น่าจะทรมานกว่าป้อมยิงนะ ของเราก็ยังไม่ค่อยมีก็ซื้อๆไปก่อน ออกทอยแล้วครับเหนื่อยผมไม่แน่ใจผมออกไกอาหรือออกทอยดิ นั่นน่ะสิลืม <laughs> ปกติเล่นแล้วจำแต่ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยจำมาแบบปล่อยสมองมากจริงๆเน้นรีวิว skin นะ แล้วก็ re-rank แล้วนะทุกคนก็อย่าลืมลง rank เลยเดี๋ยวผมก็ต้องปั้นอีก2วันน่าจะทันอยู่มั้ง30 40 50 ดาวน่าจะทันอยู่ เล่นแบบโต้รุ่งก็ได้คุณ เดินติด ก็ โซนๆไปครับทอนคือเขายืนได้นะครับเราเลยไม่ต้องไปกันกันนะครับ คือเขายิงฟรีคือสมมติเขาใช้กระสุนฟ้านี่คือแบบนรกมากอะคุณ คือนรกถามหาแล้วแบบ พร้อมไหม พร้อมลง <laughs> กระทะทองแดงนะหนุ่ม ไอ้หนุ่ม ก็เอฟเฟกต์ skill ก็สวยนะ สำหรับใครอยากจับจองก็มันมีวันที่สิ้นสุดอยู่นะเดี๋ยวก็วางใน description ใต้คลิปนะครับก็ เดี๋ยวค่อยวางอันนี้ก็ตีมังกร ล่างสองนะแย่ล่างสอง มังกรสีม่วง ผู้พัฒนาเหมือนรู้ใจ ผมชอบสีม่วงนะแต่ผมไม่ได้เป็นเกย์นะ อันนี้อย่าว่าผมนะผมพูดจริงไม่ใช่นะ แต่โดนล้อบ่อยๆแรงยังวะ ไอ้หนุ่ม มันอยู่ในหญ้าครับมันยังไม่ออก ผมเห็นแบบ มาแล้วมันออกแล้วเห็นปะคน มันเหลี่ยมแล้วนาตาย่าตอนนี้มันเล่นเป็น อ่ะคงสิทธิ์คิวไปแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะ ยังไงดูเลนยังไงเอาเป้าไอ้หนุ่มสักหน่อยไหมเจิมไหมเจิมเกย์ หวดเกย์ไตเกย์ ยังไง ยังไงยังไงยังไงแว่นไปก่อนแว่นไปก่อน คูดาว38วิ โอซัน ตีตีไปครับนะตีตีไป เป็นประโยชน์ให้เพื่อนเยอะที่สุดได้ก็ยิ่งดีครับ ยีนาแดนไปเลย ยีนา โน ค้างอันนี้ก็คือมันค้างนะครับมันปิงแล้วเราก็ไม่ตายด้วยผมก็งงเหมือนกันเป็นที่เซิร์ฟหรืออะไรไม่รู้เซิร์ฟเบิร์ด จังหวะนี้ลิเลียเขาหิวมากนะ คือม้าผมมี8วิเวถ้าผมไม่ trade อ่ะผมว่าน่าจะทัน ถ้าผมเดินฉีกออกมาเลยอ่ะแบบจุกซิกแซกหน่อยอ่ะ จริง ผมไป trade กับเขาแบบผมหิวแบบ ขอเจิมเลย <laughs> อารมณ์แบบ ไม่ไหวเลย <laughs> นะก็เล่นๆไปชิวๆครับตานี้ก็คนแบกก็ 3-4 คนนะ ไม่แน่ใจว่าใครได้เอ็มน่าจะไบมั้งผมลืมแหละ ก็เอเซนกาเขาพยายามเล่นพยายามส่งเอาโดนไบออนสล็อตไปแล้ว ไบหวดอยู่ เรียบร้อยครับไบลงไปได้แล้ว ออนไม่นะโน ก็พงศิษฐ์เขาก็พูดกับผมว่ายังไงนะ ดูดิเนี่ยเขาสองมาตรฐานไม่เขาบินไม่ขึ้นผมบอกกับมันว่าเนี่ยตอนผมเล่นนะมันบินไม่ขึ้นหรอก แต่ทอนมันเจอกับดาซี่บินขึ้นเยอะนะผม shake hand เนี่ย มันก็ไม่กล้าเข้ามาแล้ว นี่เราอัพท่า2นำมา นำก่อนนะครับเพราะว่า อะไรเลยไม่ได้เน้นเคลียร์ creep ก็เน้นแบบเน้นจับคนนะ โอ้โหกดโอฟ ทำไมนายเปรี้ยวยังเลย โอ้โห ลงจากม้าไม่ทันเพราะไม่ยอมกดลงนะ นี่คือข้อเสียนะครับเนี่ยเริ่มโยนแล้ว นี่คือสภาพของคนเริ่มโยนนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น อ้าวเทนเดอร์เบิร์ด อย่าโยนหมดเลยฮะ อย่าสองคนนะใจเย็นนะอย่าโยนนะ คลอง ปัง แรงปะ แรง ก็รอเกิดแล้วก็ไปฟาร์มต่อ <laughs> เป็นจอนเช้าไล่เวน <laughs> เกมกาก เราก็ยังเล่นมา100 กว่าคลิปแล้ว นะจริง ก็ฟาร์มไปครับช่วยเพื่อนนะก็แบบเดินทรงเดินโซนเดินเปิดไฟนะเอาลงไปได้แล้ว มิเนซาต้าก็แบบห้าวมากนะ เดอะแบกเลยนะฝั่ง shake hand ไม่โดนอ่ะ อะไรวะผมไม่เข้าใจแบบ ผมไม่เข้าใจงงเป็นอีกวางก่อนนะอีกวางใน ช่องพี่นนท์แว้นมาแล้วไอ้หนุ่มยังไงซีตอบยังไงก่อนยังไง เจ้าผีร้ายแคสเปอร์ โดนผลัก ก็ขอเลสนะขอเลสได้มากขอมาได้มะ ขอบคุณครับ ยงอะไม่ได้เลยนะ รอยงอะเป็นชัด ไม่ออกสักทีหนึ่งต้องมานั่งฟงนั่งฟาร์มมาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บนะ แล้วก็ออกไอ้นี่นะ ผมมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมผมไม่ออกทอยไป เพราะว่ามันไงมันก็ต้องออก staff อะ คือไอ้มันชื่อว่าอะไรนะ ไอ้เรียเวทานเรียเวทานมีกันเวทนะ ก็เลยนับเป็น300นะ จริงๆแล้วต้องเอาล้างออกเพื่อไปออกNether of ไอ้นั่นนะครับ ผมไม่แน่ใจมันชื่อว่าอะไร Nether of Earth ปะ ชื่ออ่านยากมากของซับอะแบบ ผมก็ไม่ได้จำ คือลืมนะ <laughs> แถไม่ได้นะของซับก็มี9แบบนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะ วันนี้ผมจะไปลงไปแดน ยังไงสิ ตอบพี่มาหน่อย ว่าน้องต้องการอะไร น้องอะอยากแดนหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว อ้าว ตกเครื่อง อ้าว ตกเครื่องลงไปแดนก่อน ก็ ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นวอลขาด เกือบถูกวิธี เราจะพูดว่าเกือบถูกวิธีแบบไม่ถูกวิธีตลอดนะ ก็วันนี้เป็นวันเลือกชมรมด้วยนะ ก็ได้เลือกชมรม e-sport ก็เป็นรุ่นพี่ปี4นะครับ ก็เราก็ได้เลือกไปแล้ว ชมรม e-sport นะ นี่แหละ คุณพงศิษฐ์ก็เป็นประธานก็ยังไม่รู้ครับ ก็จบไปเป็นอันที่สวยงามนะสำหรับเกมนี้นะ Victory ไป นี่คือ take 3ใช่แล้วล่ะทุกคน take 3เดี๋ยวกิจกรรมใหม่ก็จะมานะ กิจกรรม skin Butterfly นะ ฉลองอะไรสักอย่างแหละ บัตหรือไอริ น่าจะบัตนะ ก็อย่าลืมจับจ่ายใช้สอยกันได้นะ MVP ซึ่งได้แก่ Blood Destroy อ่านถูกไหม มันอ่านว่า Blood หรือ Blood อะ Blood ปะ Blood Blood Destroy ก็ MVP คือเขานะ ส่วนเราก็เป็น support ที่ดี ไม่ช่วย carry เลย ช่วยไงอ่ะ ตัวมันต้องบุกทะลวงอ่ะ ต้องแบบโซนเล่นข้างหลังอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ
The order is a lie.
ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีกัน เอ้ย วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันจ้าเดบัตตานี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ กด sub ด้วยนะ บาย ช่วงนี้ขัดสนนะ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้นะจ้าเน